สวัสดีครับมากันแล้วมาแล้วช่องอิสเน่ห์อีสาน Channel ครับ มา ใส่บ่วงของเก่าแหละพี่น้อง ถือบ่ถือก็ต้องใส่ ว่าแต่มื้อเจ้าแหละ สิว่า จังไดน้อ ใส่แล้วแล้วอันใส่แล้วแล้วครับคือว่า เราจะถ่ายนะมันมือเดียวก็เลยต้องปิดกล้องเอ่อต้องปิดกล้อง ใส่นะ มื้ออื่นเราจึงเฮาเบิ่งเออมื้อแลงก็ได้มื้อแลงเนาะ ค่อยมาเบิ่ง ว่ามันสิแห้วหรือมันสิจั่งใด มันสิแห้วหรือเราสิได้ตำน้ำพริก ว่าซานเพิ่นว่า ยังต่อยังต่อพี่น้อง จะสิไปตรงนี้จะไปใส่ครับไหมบ่บ่แตกไหมไหมอันยังหกอยู่ ยังเข่าบ่เจียว ให้น่าจะโทษว่ามันเจียวอยู่ คือยังเห็นแล้วครับ ป๊อบเจียวมันไปไปบ่ได้ครับบอกไปนะคนอื่นบ่ได้ ย่านเพิ่นว่า ไปไปต่อเฮา แล้วแล้วครับ แล้วแล้วแล้วใส่แล้วแล้วเลี้ยงไว้เปิดให้มุเจ้าเบิ่ง ให้พี่ ให้พี่น้องเบิ่ง วันนี้ไปต่อเฮา ยังยังยัง เอ้ย แล้วแล้วอีกหนึ่งครับ แล้วจากจุดนี้ผมก็สิ พักไว้ก่อนเด้อครับพอมันค่ำแล้วเดี๋ยวผมไปใส่บ่ทัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ไปยามหนูเก่าเฮาล่ะจะสิได้บ่ได้ดอก ทางช่อง เสน่ห์อีสาน Channel เนาะครับเนาะ ไปยามหนูเฮา สิจะสิได้บ่ได้ดอก สิหนิมซิ่งหรือหรือสิได้เฮ็ดแจ่วป่นอยู่ จั่งค่อยเบิ่งเนาะครับ เบิ่งหนูเบิ่งหนู มีแนวติดบ่ ตัวเดียวคือเก่าอยู่ สองทุ่มกว่าแล้ว แน่นอน ไม่มี บ่มี กินแห้ว แห้วแห้วแห้ว แห้ว เออ แห้วแห้ว แห้วแห้ว อึ๊บ ปิดยังไดเนาะ ไปเบิ่งสลอ เงี้ยวไก่บ่ จากตั้งกี่ดีพุ่น บ่วงเฮ็ดที่ลีอยู่ หืม คือเป็นเสียนเลย เจ็บไหมแล้วครับโอ้ยพันนี่สิ บ่ติด พันซื้อ ติดบ่ติดบ่สิกินแห้วยังเขาหั่นบ่ เอ้ยแห้ว เป็นจั่งซี้บัดเป็นจั่งซี้ เฮ้ยคือเก่าอยู่นี่ ทำไว้ทำไมขวยอ่ะเฮ้อ ทำไว้ทำไม เสือตื้อเว้ยเลย เสือตื้อเว้ย คือเก่าคือเก่า นิ่มซิ่ง อีกแล้วครับพี่น้อง มีคนถามผมว่าไอ้พิการออกหากินนั่นได้เอิ้นว่า โอ้ผมบ่อยากอยู่ซื่อเนาะอยู่ซื่อมันก็แฮ่งรวยแฮ่งมันไป แขนขาก็เลย ขามันทก แฮงบ่มีก็บ่มีแฮงตื่มอีก ลุกย่างได้ก็ต้องย่างนะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับสำหรับผู้ เขียนมากเลย ผู้ถามก็เลยเนาะ ย่างออกกำลังกายหาอยากให้กินไป ตามเราอยู่ตีนใดเราก็หาไปหั่นล่ะ เฒ่ามาเฮ็ดหยังบ่ได้ก็นอนตั่ว นอนอยู่ซื่อๆซั่นล่ะเฒ่ามา ตอนเราเฮ็ดเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังได้เราก็ เฮ็ดไป อาศัยกินแต่เงินนั่นเดือน ผู้พิการนี่นี่ก็มันก็บ่พอกินเนาะ เออมันหนูน้อยหรือหนูใหญ่เดี๋ยวนี้ เออแปลกเว้ย อืม หนูหน่อยหรือหนูใหญ่มาเฮ็ดเลย เฮ้ยขาดที่กูเลย เออ ขออนุญาตนะครับเด้อ มาพอๆกันเลยนะครับ ทางช่องเสน่ห์อีสาน Channel ครับ มื้อนี้ก็มาหายำหนูเก่า จะสิถือบ่ถือตัวครับ มันสิลืมสิ่งหรือสิจังได ไปลืมกันเฮา ลุยเลยลุยเลย บ่ถือก ห่านเห็นบ่เห็นบ่ว่า แห้วบ่ บ่ถือกบ่ถือก ห่านก็บ่ถือก อืมก็บ่ถือก แห้วแห้วแห้ว บ่ถือกไปไปปังที่สองครับเพื่อเฮา ว้าย ยังยังยัง จ้าสิถือกหรือว่าบ่ถือก บ่ถือกหรือบ่ถือก บ่ถือก อืม ห้อยหนูห้อยใหม่ๆคือบ่ถือกวะ โอ้ยังเหลียวไม่อีกว่ะ เหลียวมาพี่ อืม แห้วแห้วแห้ว ว่าแห้วเพิ่นว่าแห้วแล้วบัดนี้ ถูกไม่ถูก ผมก็จะลงนะครับเด้อ จังได๋ก็ มันบ่ถือเฮาบ่ลงกบบ่ได้เนาะเพราะว่ามันดิ ทายแล้วหมดมือหมดเว้นนี่ล่ะ หมดมือหมดคืนแล้วหั่นดอก <laughs> เออ โอ้ยแห้ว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  กิน ข้าวกับแห้วแล้วเนาะ เออ ถูกไม่ถูกผมก็จะลงนะครับ มัน เป็นจั่งใดมันก็บ่ถูก นี่ก็เฉยๆอยู่ เออ ไปไปไปเฮา มองที่สี่ มันสิเป็นจั่งใดน้อ งานแห้วจนได้ เฮ้ย แห้วแห้ว มันก็แห้ว อืม คือเป็นจั่งซี้วะ อืม เอ้า มันก็ขวดมันขวดอยู่นะมันคือบ่ติดนั่นดิ อืม มาจัน อือหือมันก็แห้ว เฮ้ยเฮ้ย ให้หน้าตาทั่วกันเลยเนาะโอ้ย แห้วแห้ว ตอนนี้ก็ขึ้นสูงเลยไปเขาในบ้านหาซื้อ กับเขาวออกเล็กน้อย เออ บ่ถือบ่ถือแห้วแห้วแห้ว โอ้ตายบ่บาดนี่ ถือกลับมาแล้วนี่นี่นี่ เฮ้ยเห็นบ่เจ้าเห็นบ่ นั่น เอา ถือแล้ว บ่แล้วจงยั่งวะ หืมนั่น โอ้ โอ้ แม่ไข่แม่ลูกอ่อนต่างหาก หืม เจียมแล้ว หนึ่งแต้มแล้วหนึ่งแต้มแล้วฮ่าฮ่า มันจี ว่ามันจะ ว่าว่าอยู่มันจีได้ปิ้งวะ เดี๋ยวไปเบิ้งหม่องสุดท้ายครับ ไปเบิ้งหม่องสุดท้าย หม่องสุดท้ายหม่องสุดท้าย เห็นแต่ลักเกเรอยู่ อืมบ่ถือก มันก็บ่ถือก ใช่ล่ะ ช่วยนี่ตัวให้ไปใส่อะ โอ้นี่ นี่ก็บ่ถือก ตัวแนวเลยเนี่ย หมดแล้วครับบัดนี้ สุดท้ายนี่ก็แต้มเดียวครับ แต้มเดียว ยางจนล่า ขึ้นก็ว่าติด สุดท้ายนี่ก็ ฝากน้ำเนื้อครับเด้อช่องอีสาน อ้วนเสน่ห์อีสาน Channel ครับ ช่องเสน่ห์อีสาน Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนำนะครับเด้อ สุดท้ายเอ่อ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญทุกหม่องทุกพื้นที่ สวัสดีครับ